สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณนะครับเขาคิดยังไงกันบ้างเนาะรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาเป็นไพ่ราชาถือไม้ราชาถือไม้แปลว่าเขาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะอยากพัฒนาอยากจะเติบโต อยากจะไปในทิศทางที่มันเป็นการต่อยอดการพัฒนาที่มันแบบสมบูรณ์แบบกับในเรื่องของความรู้สึกกับความสัมพันธ์มากกว่านี้นะครับเขาอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของการที่อยากจะให้ความรักกับคุณกับเขาเนี่ยมัน successful กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกัน ถามว่าแล้วมันมีโอกาส successful ไหมก็เกือบจะ successful ได้แหละนะครับแต่อาจจะต้องดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะไพ่เนี่ยนะครับอาจจะยังมี negative ขึ้นมาบ้างกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะต้องปรับแล้วก็ต้องเตือนกันบ้าง กับในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ก็ยังมีไพ่ The Sun แล้วก็เป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภมาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เขากับเราอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่จะปรับและเข้าหากันได้ดีขึ้น มีโอกาสที่เขากับเราจะมีการเดินหน้านะครับเข้าหากันที่ดีขึ้น มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีการสร้างความประทับใจ ความรู้สึกกับสิ่งดีๆ ให้กับกันและกันได้ค่อนข้างสูง มีอิทธิพลราชินี ถือไม้มาราชินีถือไม้แปลว่าคุณค่อนข้างดูโดดเด่น มีการพัฒนา มีการตอบรับตอบโจทย์อะไรได้ค่อนข้างดีขึ้น เพราะว่าราชินีถือไม้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดูมี passion นะครับ มีในเรื่องของการดึงดูดใจนะ มีความรู้สึกที่ทำให้เขามีความรู้สึกหวั่นไหวกับตัวคุณได้ค่อนข้างดีขึ้น การที่เขาหวั่นไหวกับเราเนี่ย มันทำให้เหมือนกับสิ่งที่เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งเนาะที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่เขานั้นมีการแสดงออกและ action ต่อตัวเราที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีแรงดึงดูดแรง passion ที่มีต่อกันและเขากับเรามีโอกาสที่จะเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันได้ เพราะมีไพ่ราชาถือไม้มาพร้อมกับราชินีถือไม้ นั่นแปลว่าเขากับเรามีโอกาสที่จะมี การโคจรนะครับมาร่วมกันในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็น อะไรที่เติบโตแล้วพัฒนาที่สอดคล้องไปในทางเดียวกันได้ดีขึ้น เพราะว่าอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่ยิปซีเนี่ยมี ธาตุเดียวกันถ้าเป็นราชินีและราชานะครับขึ้นมาในสำรับเดียวกันนั่นแปลว่ามีโอกาสที่เขากับเราจะมีศีลเสมอกันที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ตอบรับตอบโจทย์ไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นเขาต้องการให้เรามีการต่อยอดพัฒนาที่เติบโตมากขึ้นและคุณก็อาจจะอยากให้เขานะครับมีในเรื่องของการที่มี ผลลัพธ์ในการตอบโจทย์ในการที่อยากจะให้มีแรง passion กับเขามากขึ้นมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูสอดคล้องไปในทางเดียวกันดีขึ้นเขาก็เลยเรียกว่าเหมือนคล้ายๆการตอบรับในทิศทางเดียวกันก็เลยทำให้เขากับเราเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันอาจจะเป็นลักษณะของจักรวาลนะครับได้จัดสรรให้กับตัวคุณมีวงล้อแห่งโชคลาภมาโดยการที่ดวงชะตานะครับอยากจะ นำพาความรู้สึกความรักสิ่งต่างๆนั้นกลับเข้ามาหาตัวเราเองดีขึ้นดังนั้นทำให้ความรักของคุณกับเขานั้นมีความ success ได้นะครับ อาจจะมีโอกาสของความ successful ได้อาจจะเป็นช่วงในครึ่งเดือนหลังก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแต่ตอนนี้โอกาสของคุณกำลังมีโอกาสดีๆนะครับตอบรับตอบโจทย์ได้มันมากขึ้นนะครับขอให้คุณปรับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกที่มีต่อกันให้มันสอดคล้องไปในทาง passion เดียวกันได้คุณกับเขาก็จะสามารถเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ลงตัวคู่ครองคนรักที่สามารถมีสิ่งดีๆให้กับกันและกันและตอบรับกันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับราชาถือไม้เนี่ยเป็น ราชาที่อาจจะต้องการการต่อยอดการมีอนาคตส่วนราชินีถือไม้คือเป็นคนที่ตอบรับกับสิ่งที่ราชาถือไม้นั้นเป็นก็เลยทำให้มันเป็นการต่อยอดพัฒนาซึ่งกันและกันก็เลยทำให้ความรักของคุณนั้นหมุนเวียนหมุนวนนะครับและสามารถที่จะเข้าสู่ ความรู้สึกที่มีสิ่งที่มีการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับหรือความสำเร็จได้เช่นกันไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่คุณสมบัติพิเศษคือความสำเร็จและยังหมายถึงการเริ่มต้นด้วยนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้ความรักของคุณนั้นลงตัวได้อย่างที่คุณต้องการเนาะแต่ก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะครับอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปเหมือนถ้าเขาอ่ะมีความรู้สึกที่มี passion นะเขาจะเข้าหาเราอย่างรวดเร็วเลยนะครับก็คือไพ่อัศวินถือดาบเนาะก็คือต้องการที่จะ action กับตัวเราค่อนข้างเยอะเลยแต่มีราชินีถือดาบมาด้วยนั่นแปลว่าเขาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรู้สึกที่เหมือนกับต้องการความชัดเจนในมุมมองความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามากขึ้นด้วยแต่เราก็ต้องพยายาม balance สมดุลให้ดีก่อนนะครับมีไพ่ The Judgment เกิดขึ้น Judgment เนี่ยหมายถึงไพ่ของการโอนอ่อนผ่อนตามไพ่ของการที่เขากับเราอาจจะต้องพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงกันและกันที่จะทำให้เกิดผล ที่ดีหรืออะไรที่ตอบรับกันและกันได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรานั้นดีกันได้มากขึ้นเช่นกันเนาะ The Temperance ยังหมายถึงไพ่ของการประนีประนอมไพ่ของการลอมชอมกันด้วยแปลว่าถ้าเกิดมีราชินีถือดาบมานั่นแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามลอมชอมกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อกันด้วยบางครั้งเขาอาจจะ action กับเราค่อนข้างเยอะรุนแรงนิดนึงเพราะราชินีถือดาบมาตรงนะครับตรงมาเลยมันทำให้เราอาจจะดูค่อนข้างอึดอัดใจบ้างในบางครั้งหรือกระอักกระอ่วนใจบ้างนะครับในบางครั้งเขาก็อาจจะต้องการในเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะให้คุณนะครับตัดสินใจนะครับหรือทำอะไรให้มันเกิดผลที่มีการเริ่มต้นนะครับหรือมีการที่จะทำให้ทุกอย่างมันมีการเติบโตการพัฒนาเขาอยากจะให้คุณคิดและไตร่ตรองให้ดีกับในเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะมีเขาจริงๆในความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าตอนนี้เขาค่อนข้างดู action กับตัวคุณเยอะเหมือนกันแล้วก็เข้าหาคุณค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็อยากจะมีอนาคตอยากจะมีการเติบโตการพัฒนาในทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นมันอาจจะเป็นความกดดันของคุณบ้างในบางครั้งก็อาจจะต้องค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงดูแล้วกันเนาะ อย่างแรกเลยอ่ะคุณต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามสื่อสารกับเขาตรงๆเนาะแล้วอย่าพยายามเงียบอย่าพยายามที่จะเหมือน คิดหรือทำอะไรที่มันแบบ ในแบบของที่ตัวเองเข้าใจเพียงฝ่ายเดียวแล้วมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะดูมีความรู้สึกคาดหวังแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นอ่ะมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูเฟลได้นะครับอันนี้ก็ฝากบอกไว้ว่าบางครั้งเราก็ต้อง เคลียร์ให้ อีก คู่ของเราเนี่ยนะครับอีกคนนึงอ่ะให้เขาเข้าใจในมุมมองความรู้สึกของคุณจริงๆอะไรประมาณนี้แล้วจะได้ มันมีโอกาสที่จะได้แบบเหมือนเข้ากันได้หรือมีความรู้สึกที่ทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมามีความรู้สึกดีๆต่อกันและตอบรับกับความรู้สึกที่มันเป็นแบบศีลเสมอกันได้ดีกว่าแบบนี้เป็นต้นเนาะในช่วงของเดือนนี้ยังมีเด็กถือดาบแล้วก็ราชาถือถ้วยด้วยนะครับเด็กถือดาบเนี่ยเป็นอะไรที่เราอาจจะมีความรู้สึกที่อย่างที่บอกว่าอาจจะมีความอึดอัดใจเล็กๆหรือมีความรู้สึกที่อาจจะต้องพยายามลด passion ลงมาบางครั้งเราต้องใช้ความอดทนความพยายามกับในเรื่องของการที่ต้องให้เวลานะครับอะไรแบบนี้เพราะว่าเหมือนเขาค่อนข้างดู sensitive นิดนึงราชาถือถ้วยเนี่ยบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นราชานะแต่ค่อนข้าง sensitive ง่ายนะครับแล้วก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่มาดูแลเอาใจใส่เขาหรือต้องการที่จะให้ในเรื่องของความรักที่มันเป็นการพัฒนาที่ดีหรือการเติบโตไปในทิศทางเดียวกันได้มากกว่านะมันก็เลยทำให้เขาอาจจะดูกดดันตรงนั้นแหละทำให้เขาอาจจะมีความคาดหวังกับตัวคุณมากขึ้นเนาะดังนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆปรับดูถ้าคุณต้องการที่จะสื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขาเนี่ยควรจะต้องพูดกับเขาตรงๆนิดนึงเนาะเพื่อให้เขาได้เข้าใจในบริบทของสิ่งที่คุณกับเขาได้ตัดสินใจร่วมกันมันน่าจะโอเคกว่าเนาะประมาณนี้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้ถ้าคุณ เต็มที่กับความรู้สึกมากพอนะครับแล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันสมดุลได้แล้วคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ